สถานการณ์เริ่มตึงเครียด แต่เราได้สามนะคุณอนาลี แลกกับนาโคสแลกกับ
ขอบคุณ
ป้อมล่างมีคนเล็งอยู่นะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ต้องไล่ล่างสูงนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวเรนดอร์เข้ามา อ๋อลีเลน่าสกินเนี้ยที่เขาแจก ฟีนิกซ์น่าจะไม่ยังไม่ได้รับมั้ง
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
หรือว่าไม่รู้
โอ วี
เมื่อกี้ถ้าคุณต้นกล้าไม่บอกผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแจกอยู่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สุดยอด ยี่สิบดาวแล้ว
ยักษ์คำราม
นาคอสไปทำไมมอมอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ยักษ์คำราม
ไม่รู้เหมือนกัน มันจะโยนอีกไหมอันนี้ผมไม่มีใบประกันด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกือบไปแล้วมัวแต่เดินบน
ถูกโจมตี
จะรีแรงเจอแต่ตัวแปลกๆ
ไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รีวันไหนอะครับ ต้นเกมเรา พลาดเลยเมื่อกี้ น่าจะต้องใหม่ ต้องเอาใหม่นะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
สุดยอด
หรือว่านาคอสมันจะต่อให้เขาอ่ะ อืม นาคอสต่อหรือเปล่าเวน เหมือนกันเวน
ออกไป
โอ้ย ดีที่เด้งพอดีครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
ไม่ไหว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่นานๆจะเจอลูก ระวังเอรันดอร์นะครับล่าง
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แลกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแลกฟีนิกซ์ได้แล้วตัวหนึ่ง ยังไม่ห่างเยอะนะครับคุณนารีการเงิน แต่ถ้าแบบนี้น่าจะห่าง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
สวย
Ultimate.
ยังดีนะที่เขาเติมกันดี อืม เพื่อนเติมกันดีนะ ครับผม
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าแถวบ้านผมเขาจุดพลุกันแล้ว รีบไปไหนต้องรอเขาดาวก่อนตัวหลักยี่สิบดาวแล้วไม่น่าต่อแล้วครับซีซั่นนี้ สุดยอดแล้วครับร้อยดาวอ่ะ ไม่รู้ว่าเขารีเล้งวันไหนนะ ผมขึ้นสู่ยังยากเลยผมว่า ห้าสิบ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
อีกสิบห้าวันครับฟรี
Shut down. Enemy double kill. You have been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เข้าไปทำไมอะเรื่อย
Shut down.
ๆเรื่อยๆหน้าเข้าไปเฉยเลยเมื่อกี้
Holy Dragon has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down. Enemy bloodbath.
โอ้โห ต้องเอาไอ้ม่วงนี้ออกไปสักตัวนึงก่อน
Enemy dominated. An ally has been defeated. Have been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
กันไม่อยู่แครี่ หกหนึ่งไปแล้วหนึ่งหกไปแล้วครับ เป้านิ่งรอเป้านิ่ง
Been destroyed. An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา
เอาลิเลน่ายากครับ เขาไม่ค่อยออกอยู่แล้วปกติ
รวมตัว
ไม่ออกตัดเลือด
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เรียวมะต้องออก
มันต้องออกสักตัวนึงอ่ะ ออกดาบฟ้าแล้วไม่ออกตัดเลือด <laughs> สถานการณ์เริ่มตึงเครียด
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอบไม่ออกนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting. Nice
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตามนั้นครับ ตามนั้นตามนั้นไม่มีคนออกเลยเสียสละไม่มี มันจะทันหรือเปล่าเนี่ย ยังม่วงอีกสองชุดอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ไม่ทันออกแล้วครับ
An ally has been defeated.
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
น่าจะไม่ทันออกแล้วมั้งออกแล้วออกแล้วนี่เรือออกแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โห เฮ้ยเหลือแต่กรอบแล้วไม่มีเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วอ่ะ มันยืนอยู่ได้ไงอ่ะพ่อม เนี่ยเลือดปิ๊บๆอยู่เนี่ยไม่มีเลข
ฉันขอบัฟขอบคุณ
ป้อมล่างมีคนเล็งอยู่นะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ต้องไล่ล่างสูงนะครับไม่นั้นเดี๋ยวแลนดอร์เข้ามา
โจมตี Dark Slayer
ผมผม
Ultimate.
ผมว่าอยู่
ถูกโจมตี ครีปจะถูก ปล่อยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
อ่ะเรียบร้อย โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณของขวัญนะครับ super dark เลยทีนี้ เมด ผมก็ลืมดูมัวแต่ดูเขาบวกกันไม่ได้กัน dark
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill.
แต่เราได้สามนะคุณอนาลี แลกกับนาโคสแลกกับ มีคนออกเลย
แต่มันกันยาก
Your team has destroyed.
เรียวมาก็ออกด้วย ไม่รู้ว่าเสียดาวไหม ออกไปแล้วคนหนึ่ง
An ally has been defeated.
ฟีนิกซ์เห็นนะมันกด
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated. Dominating.
สิริไม่อ่านนน
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเหลือเชื่อนะคุณฮานาลีเหลือเชื่อ ผมตัดสินใจถูกเลยเมื่อกี้ที่ฟิกเข้าไปไถออกมาสองตัว
คลิก
แล้วเลือดโลมากเลย ที่รอดมาได้ก็เพราะว่าก่อสะท้อนนะเมื่อกี้ พลิกเฉย รอดมาได้เพราะก่อสะท้อนนะเมื่อกี้